โอ้ย เป็นพวงยำยางพี่น้องเอ้ย คันกินได้ก็สิกินอยู่ดอกพี่น้อง คือสั่งมาดกแท้พี่น้องเอ้ย สุกว่าซั่น โอ้ย ถ้ามันบ่เหลือนี่พี่น้องเอ้ย สิเป็นตาอ่อนซอนเนาะ ถ้ามันกินได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดกเอาจนดกเอาแน่ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย สั่งมาดกเอาคักเอาเหลือเอาบ่เผือบ่โพพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันไม่เป็นตาเนาะเนาะพี่น้องเนาะ สวยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะดกเป็นพวงอาบหยุกอาบยามสุกพี่น้องโอ้ยมันสุกเราเห็นบ่เห็นนะจ๊ะมันสุกเราเห็นนะเห็นนะพี่น้องเอ้ยเห็นนะสุกอืมเห็นนะโอ้ยสุกพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยสีเละๆอัดแหล่แอดแอดว่าซั่นว่าสวยพี่น้องโอ้ยเป็นตาสิกินได้พี่น้องอืมอ่อนซ้อนเด้อพี่น้องอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องจ๋าโอ้ยคันกินได้ข้อยก็สิกินอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งมาดกมาเดือ มาดกเอามาโพดมักโพบักโม่มักแตงมักนาวมักพร้าวมักโตนมักอื้อมักแฟงมักฟักมักเขียวมักอื้อว่าซั่นว่าโอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาอ่อนสอนพี่น้องถ้ามันกินได้ว่าซั่นว่าอันคุณสามีกินไตว่าซั่นว่ามันสิได้แล่นเข้าโรงบาลว่าซั่นว่าเบิดว่าซั่นว่าอืมโอ้ยมันดกอีหลีเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะเป็นตาอ่อนสอนมาจูดเต็มต้นอาญะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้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 ยมันสิกินได้บ่พี่น้องพุ่นน่ะสิมาดกมาเขียวมาสัตว์เอาสิคักเอาแน่เอาพี่น้องลมก็ว้อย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 พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาโลดเด้อนี่นะเป็นตาคักตาแน่พี่น้องดกว่าซั่นโอ้ยพุ่นน่ะตั้งต้นสองต้นพุ่นน่ะโตไปซั่นว่าซั่นเด้อคันมันกินได้เนาะพี่น้องเนาะมันกินได้มันก็สิท่ามันสิคืออยู่นะพุ่นน่ะดกซองเบิ่งใดก็ดกเบิดพี่น้องโอ้ยดำแลแอนแอนว่าซั่นแลแอนแอนแลเขียวสีแลอีปีว่าซั่นว่าโอ้ยเขาเอิ้นว่าซ่องๆผลไม้อีแหล่ว่าซั่นว่าเออเราต้องตั้งเปลี่ยนฉายาให้เพิ่นเนาะผลไม้อีแหล่ว่าซั่นว่าแหล่แอนแอนว่าซั่นโอ้ยเป็นสีดำปีปีพี่น้องพุ่นน่ะว่าผลไม้หยังน้อว่าซั่นว่าก็เอิ้นผลไม้อีแหล่ว่าซั่นว่าเออตั้งชื่อเข้าไปมีหยังก็ตั้งชื่อมันไปโลดเนาะเออผลไม้อีแหล่ว่าซั่นว่าเอ้ยว่าซั่นว่าผลไม้ดกดกว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ยต้องฉายาว่าเออผลไม้อีแหล่ว่าซั่นว่าเอ้ยดำเขียวอีเหม็นว่าซั่นดกคันมันกินได้ก็สิกินหูดทุ่งหูดโบดปากซะอีแหล่แอดแอดว่าซั่นว่าโอ้ยว่าซั่นว่าโอ้ถ้ากินแล้วเนาะคือมักหวดเด้อเนาะคือมักหวดเขาเอิ้นบักหวดบักอะหยังเนาะพี่น้องปากดำปีปีว่าซั่นว่าอุ้ยหยิ่งแขวออกมา เฮ้ยปานว่าซั่นว่าสกินขี้ก้อนถ่านว่าซั่นว่าอู้ว่าซั่นว่าโอ้มาคักแท้เนาะว่าซั่นพี่น้องโอ้ยซั่นว่า